สวัสดีครับ ช่างไหมคูโบต้าสแตนดาร์ดมาแล้วครับ คลิปนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ การออกบูธของทีมงานคูโบต้าชัยภูมิ สาขาแก้งคร้อนะครับ มื้อนี้เป็นการออกบูธ Service Day นะครับ แล้วก็เป็นงานเปิดตัว L52 พร้อมนะครับเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองตูมนะครับ ตำบลช่องสามหมอ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมกันครับ บรรยากาศภายในงานนะครับ เป็นลานกว้างนะครับ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ วันนี้มีแทรกเตอร์มานำเสนอมาโชว์ตัวด้วยกันหลายคันนะครับ บ่ว่าสิเป็น M75 ที่อยู่ ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น M62 นะครับ M62 นะครับ แล้วก็ดาราหลักของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกระทิงดุ L5228 นะครับ หรือเจ้าจ่าฝูงพันธุ์ใหม่นะครับ เป็นรถสาธิตนะครับ เดี๋ยวจะมีการทดสอบขับ ทดสอบการใช้งานพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ โอเคครับ นอกจากจะเอารถแทรกเตอร์มาโชว์ในงานแล้วนะครับ ก็ยังมีการซ่อมบำรุงรักษารถแทรกเตอร์พร้อมนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแทรกเตอร์รุ่นเก่านะครับ ก็เอาเข้ามาในงานนี้ได้นะครับ เพราะว่าจะเป็นชุดบำรุงรักษากรองอากาศนะครับ สายพานพัดลม ชุดน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ทีมงานให้บริการในมื้อนี้พร้อมนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายพานคันนี้นะครับ L3608 นะครับ กับกรองอากาศนะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังสาธิตผลิตภัณฑ์ต่างๆ กับลูกค้าอยู่นะครับ แล้วก็จะมีการจับฉลากจับรางวัลนะครับ ที่เห็นตั้งอยู่บนโต๊ะนั่นนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องทุกคนไปเบิ่งช่วงทดลองไถ 52 เลยนะครับ ช่างไหมคูโบต้าสแตนดาร์ดมาแล้วครับ มาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ มาเบิ่ง L5228 ครับ รถสาธิตครับคันนี้ กำลังทดสอบดันดินอยู่นะครับ ตอนนี้ มีลูกค้าหลายคนรอคิวอยู่ครับ ที่จะทดลองขับนะครับ ลูกค้าแต่ละคนนี่มีแทรกเตอร์แล้วทุกคนนะครับ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกของทุกคนครับที่ได้ขับ L5228 นะครับ